โลกเล่น เล่นกับโลก ตอนทักษะชีวิต
โครงการเรียนร่วมโรงเรียนเพลินพัฒนานะคะเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ในโครงการนี้เราก็จะมีเป้าหมายนะคะในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยอยู่ 2 ประเด็นใหญ่ๆสำหรับเด็กที่ต้องการดูแลพิเศษ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการพัฒนาทักษะทางวิชาการนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยจะได้มีพื้นฐานความรู้ที่จะต่อยอดในการที่จะเรียนชั้นที่สูงต่อไปหรือนะคะเพื่อจะเป็นพื้นฐานในการที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ในโครงการพัฒนาทักษะชีวิตเนี่ยเราจึงได้ดำเนินการตั้งแต่สำหรับเด็กที่อยู่ในโครงการเรียนร่วมตั้งแต่ชั้นประถมต้นนะคะไปจนถึงชั้นประถมปลายนะคะตั้งแต่งานง่ายๆไปสู่งานที่ยากขึ้นสามารถที่จะมีทักษะของการดำรงชีวิตที่สมวัยของเขานะคะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเขาเอาสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยนะคะประสบการณ์ที่ได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือให้เขา มีทักษะของการทำงานรักการทำงานและรู้จักกระบวนของการทำงานนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการให้เด็กๆเนี่ยซักถุงเท้าเป็นนะคะในการซักถุงเท้าเนี่ยคุณครูก็จะเริ่มต้นนะคะให้รู้จักก่อนว่าเอ๊ะซักถุงเท้าเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างเช่นเด็กๆก็จะต้องรู้จักว่าอ๋อต้องใช้กะละมังนะต้องมีน้ำนะต้องมี น้ำยาซักผ้านะคะซึ่งสำหรับเด็กๆเนี่ยเราคงยังไม่รีบใช้ผงซักฟอกที่มันแรงนะคะเราอาจจะใช้น้ำยาอ่อนๆเพื่อให้เด็กเนี่ย ได้ซักได้เต็มที่ของตัวเองแล้วก็ไม่ระคายมือด้วยนะคะ
มีน้ำยาซักผ้า
มีน้ำยาอะไรนะนิว
ซักผ้า
ซักผ้าแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีถุงเท้า
มีถุงเท้าอ่ะครบหรือยังนิว
เพราะว่าต้องมีน้ำด้วย
อ๋อมีน้ำด้วยเนาะต้องมีน้ำ
ในขั้นของคุณครูเมื่อให้เด็กรู้จักกับอุปกรณ์แล้วเนี่ยเราก็จะให้คุณครูเนี่ยสาธิตการสาธิตก็เป็นทั้งคุณครูสาธิตให้ดูทีละขั้นตอนนะคะหรืออาจจะให้เด็กๆมาร่วมสาธิตกับคุณครูก็ได้นะคะ หลังจากที่สาธิตแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะลงปฏิบัติการ
ซักซักขยี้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 แล้วทำยังไง ล้างน้ำที่
3
บีบเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ เอาไปทำอะไรต่อครับ ไป
เสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จยัง
เมื่อปฏิบัติการเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีขั้นของการประมวลความรู้หรือสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะโดยการให้เด็กเนี่ยเขาก็บางเด็กชั้นเล็กๆเนี่ยก็อาจจะมีการวาดภาพประกอบนะคะโตขึ้นหน่อยก็อาจจะเขียนบรรยายมากขึ้นนะคะก็จะเขียน อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ขั้นตอนของการปฏิบัติงานในนั้นๆนะคะอย่างเช่นซักถุงเท้าเนี่ยเขาก็อาจจะบอกขั้นตอนของการซักถุงเท้านะคะก็จะเป็นใบงานที่เก็บไว้เพื่อจะทบทวนงานไม่ได้เสร็จเท่านี้นะคะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีเวลาน้อยนะคะเพราะในทักษะชีวิตเนี่ยเราก็จะใช้สัปดาห์ละครั้งแต่หลังจากนั้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านค่ะจะต้องเอานำทักษะนี้ค่ะไปใช้เช่นถ้าเราเริ่มสอนถุงเท้าซักถุงเท้าแล้วเนี่ยที่บ้านก็จะต้องให้เด็กเนี่ยได้ซักถุงเท้าด้วยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละ1หรือ2ครั้งค่ะ สำหรับทักษะชีวิตนี้เนี่ยคะคงใช้ได้กับเด็กทุกๆคนเลยนะคะคงไม่ใช่เฉพาะกลุ่มที่ต้องการการดูแลพิเศษนะคะเพียงแต่สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยก็จะทำให้เห็นคุณพ่อคุณแม่ได้เห็นขั้นตอนและรายละเอียดของการทำในกิจวัตรประจำต่างๆนะคะเพื่อได้เห็นแนวว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะเริ่มนะคะสอนลูกๆเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะฉะนั้นในการเริ่มต้นเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีการ ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อให้ เกิดผลสำเร็จนะคะ ในครั้งต่อๆไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะถอยนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยทำได้มากขึ้นจนเด็กๆเนี่ยทำได้ในที่สุดนะคะ ถุงเท้าที่ซักได้เนี่ยคงไม่ใช่ว่าแค่ว่าซักถุงเท้าได้ประสบผลสำเร็จแต่จริงๆแล้วมันแฝงอยู่นะคะแฝงในเรื่องของทักษะการดำรงชีวิตการดูแลตัวเองและเป็นความภาคภูมิใจนะคะเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองที่ลดการพึ่งพาได้ด้วยนะคะแค่ซักถุงเท้าไม่ใช่แค่ถุงเท้าค่ะ